เดี๋ยวคุยมา
คุยแล้ว
คุยอีกมึงจะโทรหาพ่อไม่ใช่เมื่อกี้
โทรหาพ่อทำไมก็ไม่ตอนตี 3
จะโทรหาพ่อทำไม คิดถึง หมาน
หมาน โทรหาพ่อมึงทำไม ฮะ ปิ้นปะเนี่ย
ปิ้นดิเหลือแล้ว
ฮะ ปิ้นเปล่าปิ้นเปล่าถามจริง
เอาอีกแล้วปิ้นแล้วปิ้นแล้วเอาเลยหมานเต็มที่ล้วงล้วงเลยสำลักเพียวทุบหลังแม่งให้ออกเลย
โอเคมาดู
ทุบให้รูปไอ้สัตว์
ต้องไล่ขึ้นดีกว่า
อะไรขึ้น มันจะแม่
มันจะมาอีกเหรอฮะ ไม่มา เออไม่มาไม่ต้องรูป
มึง มึงหมดยังเนี่ยมึงหมดมึงก็ไปนอน อะไรของมึง
ไหว ไหวไหว
โทรหาพ่อก่อนเลย
มึงจะโทรหาพ่อไหม
ต้องโทรเพียวโทรถามโทรหาพ่อ
เฮ้ยพ่อโทรมา เฮีย พ่อโทรมาเนี่ยกิ้งกิ้ง โทรศัพท์กูชาร์จแบตอยู่
ไอ้ส้นตีนนะ
เอาไงเนี่ยมึงอ่ะ
เข้าไปนอนเนี่ย
แล้วมึง
มึงอ่ะ
มึงอะนอนไอ้สัตว์จะแม่งเมาอยู่คนเดียวน
ไม่นอนอ่ะ แล้วมึง
มึงจะนอนไหน
นอน
นอนตรงนี้นะ
นอนนี้แล้วกัน
มึงจะนอนตรงกองขยะไหมมึงอ่ะ
มึงนอนนี่ฮะ ข้างนอกใช่ปะ แต่กูกางมุ้งให้นะเฮ้ยไม่ต้องหรอก โดนยุงแดกตายไป
สัตว์ อะไรอะไร
มึงก็อ้วกไปให้หมดดิ
ไม่หมด
หมด
ไม่หมด
นี่เขานอนแล้ว
เลยนอนแล้ว
มองเหี้ยอะไร มึงแบ่งน้ำ ไม่ต้องสั่ง
น้ำมนต์จะได้ตื่น
กินน้ำไหม ล้างปาก เหี้ยฝนตกฝนตก
น้ำค้างแน่เลยกูว่า
เอออย่างงี้ อากาศ
พายุมาแล้วเนี่ยเดี๋ยว
หมดยังหมดมึงก็เข้าไปนอน
หมดยัง ถอนเกงเชื่อกูอึดอัดกางเกงทำให้มึน